สุดแล้ว
ปาดครับ
สุดกำลังใจจะคว้า
จบสิ้นขบวนความเป็นไงครับ
ไป
ท่านโปรดิวเซอร์พอใจในตัวศิลปินรายไปใน
จักชั่วโมงเนาะ
จากชั่วโมง
มือนี้ครับ
ตอนนี้ 17 นาฬิกา
ลูกเฮ็ดการบ้านดีกว่าเก่าอยู่ดอก
เนาะ
บ่ายโมง
เพิ่นว่าเพิ่นได้ทำนองมาดิ
ร้องเพลงเก่ง ร้องเพลงเก่งขึ้น
สองสามสี่
ครับ
ห้า
เซาไห้
4 ชั่วโมง
ฮะ หอยนะ
บ่ไห้คือเก่า
<laughs> อันนี้คือจุดเด่นเล่นเหมือน
แม่น
ที่มามื้อนี้
ที่มามื้อนี้
ไม่มีแม้แต่น้ำตาคลอเบ้า
ไม่มีเลย
โคโปกอยู่
แต่ว่าผู้คุมสิไห้แทน มันบ่ได้ใจ
เสียงหายใจ
ผู้มาให้กำลังใจเป็นไง
มันอ๋อไม่ได้ต่อสิ
นอนกวน
ไม่ได้เบาไม่ได้เฟีย
โอ้พ่อก็ว่าได้นอนเนาะ
ร้องเพลงแข่งกันน้ำลาย
มาต่อไปต่อ มันได้ไหม
ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวฟ้าว
โอ้
ใส่เสียงเรียบร้อยครับเพชรเช้าดิน
หางมันบ่สนใจเอาไหนอายุไป
พี่น้องที่ได้ฟัง พุ่นละ28 สิงหานะครับ
ถือว่าสุดๆนะ
แต่ได้เตะ
นุ่มโจว่าพ่อว่าสิใส่อันคายออกเพราะว่ามันบ่ได้ดอกบ่ทันดอก
อะโตติตรงอยากต้องหงกัน
ยังหามือมาใส่ใหม่
เห็นหนูใส่ต่อ
ฟิชเชอริงใส่ออก
โอ้ยมันบ่ทันดอกค่ะ
มันบ่ทันดอก ตอนนี้ก็พอแห้งแล้ว มันก็5 โมงพอแห้งแล้วมันพอไปแล้ว
เสียเวลาประมาณ4 ชั่วโมงเนาะมื้อนี้ครับ
4 โมงเต็ม
เก่งมาก
สุดยอดอยู่สุดยอดอยู่ ก็สุดๆของอุ๋งอิ๋งนั่นแหละก็ถือว่าได้ ตาม
ครับ
สไตล์เพลงเพิ่นนั่นแหละครับ
ครับ
แต่งให้หลาได้หลายเด้อจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยว
ต้องฝากอาจารย์พ่อกุ้ง
เดี๋ยว
แผนกโซเชียลมีเดีย
แต่งเอาแบบ
ผู้เพิ่น edit เพิ่นก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่า
ไม่ค่ะ edit ขึ้นจาก 2% แม่นบ่
อันนี้มันก็สดๆมันก็
ครับ
เอาไปเลย 100% edit ให้มัน100%ไปเลย
สดๆ อันนี้ก็สิเชื่อมต่อให้เพราะว่าเขาสิได้เอาไป ซ้อมโชว์บักอย่างใหญ่เลย เพราะเขาสิถ่ายทำวันที่ 20ครับ
วันที่ 20ทำโชว์ใส่กับเพลงนี้นะครับพี่น้อง
เพราะว่า
เสร็จแล้วเย้
โอ้ได้ยินหน่อยนึงเด้อพี่น้อง
เอาตัวบ้านนี้ไปสิลูกเต้าจะได้เดินทาง
แม่น
ไปแล้วค่ะ
มื้อแลงเราสิได้ไปเล่นอยู่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
โนนค้อนะครับอำเภอบ้านตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เราจำได้อยู่เด้รอบนั้นน่ะหลามาอัดเพลงอันกอดเขาวงบอย
อุ๋งอิ๋งเคยมาจักเที่ยแล้วห้องอัดนี้
มาจักเทื่อแล้วค่ะอาจารย์
หน่วยจะเที่ยวอะ
โอ้มันจำบ่ได้ดอก
สองสามเที่ยวบ่สามเที่ยว
ได้มาให้ได้เที่ยแล้วพุ่นน่ะ
สองสามเที่ยว
แต่อยู่นี่บ่ได้ให้
มันเพิ่นมาแต่ เทื่อแรกที่เพิ่นมาอยู่วงหมดแล้วครับ
ครับ
เทื่อแรกเพิ่นมา
ครั้งแรกเลยกอดเขาอุ่นบ่เนาะ cover พิสุสายใย
แม่นๆครับเพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นหามือเ
เพิ่น
ไปให้
พิ่นมาสมัครวงมือหนึงแล้วเพิ่นก็มือต่อมาเพิ่นก็มาพี่ครับมาเสียงอยู่พี่
ไปให้ใส่ห้องอาจารย์จินนี่อัน
อืม
หอบฝันบัลลังก์ฮ้าน บ่มันให้อินนำเพลงเด้
ครับ
ให้ร้องบ่ได้
<laughs> ออยกันเอาว่าสันเตี้ย
โอ้ย ไปเทิงย่องเทิงย่อเทิง ยกเทิงไหวไปแล้วจังได้เพลงนั้นหอบฝันมาหลังฮ้าน
บ่เป็นหยังดอก
สมองมันดังเนาะค่ะ
เปิดเช็คให้ตัวเปิดเจ้าโชว์ฟังว่ามันอืออากบ่
จนว่ามันดัง
แฟนบ่ลืมโอ้ยเกือบเป็นหลักหมอ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ไปแล้วบ่นี่ก็ได้
ลืมแล้วนะ
หลายๆเป็นไปพูดแล้ว
โอ้หูคือดับอ่ะ
เดี๋ยวนอนจากน้อยนึงแล้วว่ากัน
บ่
นอนเฝ้าลูก
เฝ้าอีดีนี่ก็ได้ โอ้ยเฝ้าให้ยังก็ได้แท้
ว่าสักหน่อยนะนอนเต็มที่เลย
เอาจะได้ขึ้นฉากสองน้ำเขามือนี่
ได้อยู่นะครับได้เลย บอกให้ไปส่ง
สุดยอดนะครับใช้เวลาบ่โดนทุกเที่ยโดนกว่านี้
4 ชั่วโมงเต็มๆ
เบาเลย
4 ชั่วโมงนี่เป็นว่าเร็วที่สุดของอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะ
แม่น
ครับ ทุกเที่ย5 6 7 8 ชั่วโมง
ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นพักเด้ เฉพาะการพัก1 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
อันนี้ <coughs> พักนิดเดียว <coughs> ก็ถือว่ามีพลังเยอะกว่าเดิม
ครับ
ลำดีขึ้น
เป็นเหตุการณ์บ้านดีเนาะ
สำเนียงลำดีขึ้น <coughs> เข้าใจในการนั่นขึ้น จับด้วยบางเที่ยมันก็ฟีลเพลง คีย์เพลงคือกันมันก็ เฮ็ดให้ร้องยากแน่ธรรมดาเมโลดี้มัน <coughs> ต่ำคันต่ำหม้องต่ำก็ต่ำแรง
อืม
สูงก็สูงแรงบางเพลง
ครับ
แล้วแต่ผู้เพิ่นเขียนมา <coughs> ก็ต้องเฮ็ดให้ได้ เพราะมันโอเคล่ะ จั่งใดจั่งส่งให้อ้ายเด้อ
ไปเถอะเนาะไปด้วยวันนี้
ไปเพิ่มไป
เดี๋ยวเจอกัน
มันสิ
ไปอาจารย์ครับ
สวัสดีครับไอ้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับไปหอบผ้าห่มนะครับมื้อนี้
<laughs> คือไม่ได้มาผมมือ
มันเป็น
เอาดีดิ
เป็นไงคือบ่ได้มากกว่านุ่มตัว
เอาเมียไปให้เขาบ้าน
โอ้ตายเลยแม่
แม่ของเฮาบ่นี่
<laughs> เห็นดินี่ก็
มีลืมหยังบ่ลูก
หอบสัตว์น้ำผัวนี่ก็ได้โอ้ย
ถือไปนำแน่
อยู่ในรถเฮามีถุงขยะนะ
เออปิ้นก็ได้
มีขยะข้างหน้าไปหน่อย อยู่หน้านอกหัวเพิ่นพุ่นน่ะ
มีบ่เอาไปเนาะ
มานี่ไหม
บ่ยากหรอกเนาะอุ๋งอิ๋งเนาะ พ่อคุมบ่ยากดอก
งานอยู่จ้ะ
อย่างอยู่ต่อ
<laughs>
บ่ได้ว่า ก็จะได้อย่าคุมบ่ยากมาลองเบิ่ง
หมดแล้ว
เดี๋ยวจะหมอนแล้วล่ะเอาไปน้ำดอก
ไป อันผม
แล้วดูเอง
พี่เรามีขยะอยู่ถังเดียวอยู่หน้าบ้านนี่พี่กี้ขยะ
ไปแล้วค่ะ
เอาราบลื่นพี่น้องครับ ราบลื่นประทำการบ้านมาดี
เจอแล้วเนี่ย
เจอแล้ว
โอ้ย
เราไปส่ง ศิลปิน
เดินทางนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเอาพ่อจิตะไม่ได้ล่ะ
โทรแล้ว เราอยู่ร้านนวดเราไปนวด
ฝากโอ้ยเย็ก แตกมึนมาแล้ว โอ้ บอกว่าให้อยู่เฮียนให้อยู่เฮียน แตกมึนมาเลยพุ่นอ่ะ
มันมีตัวน้อยๆอ่ะอยู่ในป่า
ฝากพี่น้องครับ พุละ28 สิงหาคมได้ฟังพร้อมกันทั่วโลก
อย่างว่า
นะครับ กับภาพยนตร์คายอ้อ อุ๋งอิ๋งบ่เป็นสองเพลงบ่เพลงคายอ้อพอดี อันนี้เพชรชาวดิน
เนี่ยตอนแรกมันมีลูกอยู่นี่ลูกมันไปแล้ว
ถือว่าราบรื่นครับขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากพี่น้องวันที่ 18 นะครับ ที่จะถึงนี้พี่ไลอันนะครับ รับเชิญบทที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง บัตร 129 บาท บัญชีเดี๋ยวมึงใครลืมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ วันที่ 20 นี่เพลงของพี่ก้อยชลินีครับ หากคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นครับซิงเกิลใหม่ล่าสุด พอทนายอีมา คุ้มที่พ่อโจก็ได้มานำครับเป็นพ่อโจไป คุยธุระครับ หนังคายอ้อคุณพ่อทนายอีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฟัง รถเขานัวมากเลย
<laughs> บริลังอีกเทีย
ขับรถเองเดียวเลย
ครับเองตัว
ไม่ผู้ขับให้
มีแต่เมียนี่แหล้ว
โอ้
รถก็ไม่ได้ล่างอีกเทีย
ไปเพื่อนด้วยกันนั่นแหละ
ไปเอาไป
ไปแล้วจ้า
พออีกเมียหน่อยพอทนายอี พอลี่พอหยอง รุ่นเดียวกันเบิดพี่น้องครับเป็นหนาเลียเซีย นะครับ
เพิ่นเป็นบ้านจันทร์
พอเชียงผิว กับเมียน
ไปทางไหนเนี่ย
มาพี่ละ หูจักอยู่
แม่นบ่
เมียน อิหยัง
เขาเยียวรูปดีล่ะ
อิหยัง
แต่งแล้วแล้วมั้ง เย้
ปาด มาพูดแท้ ปืด ตัวแท้บ่นี่
มันบ่ชัด
ตัวแท้บ่นี่
บ่
ดี
รูปเก่า เออตัวแท้รูปเก่า
พ่อแม่กู
รอต้องโดน
จอยบางคนป่วย
บันทึกให้แน่
ไป เอา ขนาดว่า
อย่าเปิดนะ
นี่บ่
บ่แม่นมันมีอีก
ว้าว อันนี้บ่
บ่ชัดบ่ให้เบิ่งดอกเบิ่งเอาออก
โอ้
รูปเก่าถ่ายไว้แต่โดนแล้ว
ดี คักขนาดว่า
เอ้าพ่อเอกบ่ทันได้เลี้ยว
เอาพี่น้องชัยภูมิ ครับบ้านเฮาพ้อกันนะครับ อยู่บ้านโนนค้อโนนฝาย นะครับบ้านโนนค้อตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ นะครับบ่ไกลจากบ้านนิดเดียวนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ